พี่อยู่ตรงไหนล่ะครับ โอเคเดี๋ยวผมรออยู่หน้าบ้านนะครับพี่ มาแล้วตื่นเต้นมากเลยอะ หนึ่งปีกว่าเกือบสองปีเลย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่าองค์พระพิฆเนศที่ผมสั่งจองไว้ตั้งแต่ปีกว่าเกือบสองปีที่แล้วนะครับวันนี้จะเป็นวันที่องค์ท่านจะมาประดิษฐานอยู่ที่บ้านนะครับคือ เราเคยเห็นแต่ภาพของท่าน เราไม่เคยเห็นองค์จริงแต่ในช่วงที่ท่านกำลังจะเดินทางมาถึงที่บ้านเนี่ยผมก็เลยจะถือโอกาสในการ เล่าเรื่องห้องพระให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ห้องพระเป็นห้องที่ผมให้ความสำคัญมากๆทุกวันหลังเลิกงานอย่างผมไลฟ์สดขายของเสร็จตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยผมต้องมานั่งที่นี่ต้องมาสวดมนต์ต้องมาไหว้พระต้องขึ้นมา แล้วก็ตื่นตอนเช้ามาก่อนไปทำงานต้องมากราบพระก่อนผมจะแยกเป็นสองหิ้งหิ้งพระกับหิ้งเทพนะครับต้องกราบแล้วก็กราบพ่อด้วยนะครับพ่อก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ทุกวันเพราะเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งช่วงหนึ่งที่ผมแบบชีวิตรุ่งเรืองมากประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจมากคือเมื่อก่อนก่อนที่เริ่มทำนีออนเนี่ยผมกราบพระเป็นประจำทีนี้พอเราไม่ทำปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าทุกอย่างมันถดถอยลงไปหมดเลยครับรู้สึกว่ามันมันมันไม่ลื่นเหมือนเดิมแล้วก็มันควรจะได้มันก็ไม่ได้ทีนี้เราก็เลยมาตั้งสติใหม่แล้วก็กลับไปคิดว่าในวันที่เราเริ่มทำนีออนตอนประสบความสำเร็จเราทำอะไรบ้าง เราแค่กลับไปทำเหมือนเดิมเราได้รู้ว่าอ๋อสิ่งที่เราให้ความสำคัญตั้งแต่เราไม่มีอะไรคือการกราบพระก่อนนอนทุกวันทุกครั้งที่เรากราบพระเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยความศรัทธาแต่หลังๆมาผมกราบพระด้วยกิเลสผมกราบด้วยความทุกข์ มันทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มามันแตกต่างออกไปจน วันที่เรา ใช้คำว่าถอยหลังไม่ได้ มันไม่มีอะไรให้ถอยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาถามตัวเอง วันที่ไม่มีอะไรเลย แล้วประสบความสำเร็จจนมีทุกวันเนี้ย ทำอะไรบ้าง ผมเขียนออกมาเลย ความขยันความอดทนความไม่อายความสู้ชีวิตความกตัญญูและสิ่งสุดท้ายคือ การกราบพระที่ผมทิ้งไปหลายปี ผมเริ่มกลับมากราบท่าน ห้องนี้ผมเรียกว่าห้องแห่งความสุขเพราะทุกครั้งที่ผมเดินเข้ามาผมจะมีความสุขมากมันรู้สึกถึงความสงบเงียบมันถึงรู้สึกถึงความมีกำลังใจในการสู้ชีวิตแล้วก็มันเป็นการประกาศเป้าหมายของผมในทุกๆเช้าทุกๆวันว่าอ่ะ วันนี้ลูกจะทำสิ่งนี้ลูกอยากทำสิ่งนี้ให้ประสบความสำเร็จมันก็จะมีแบบตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะโควิดหนักมากซึ่ง สภาวะเศรษฐกิจคือ แย่ แย่เลย แย่มากแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันกับผมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคิดเนี่ยเวลาเราหาเงินเราต้องหาให้ได้มากกว่าคนทั่วไปเพราะเราต้องดูแลคนหลายสิบชีวิตนะครับซึ่งมันหนักมากในช่วงปีที่แล้วหนักมากเลยแล้วก็มันมีหลายอย่างที่เราตัดสินใจพลาดไป ก็ทำให้เราเจ็บตัวซ้ำซ้อน จนผมลุกขึ้นมาขายของออนไลน์ โดยการไลฟ์สดขายของที่หลายท่านก็จะเห็นที่เพจนะครับ ผมขาย สองสาม วันแรกทุกคนเชื่อไหมครับ ไลฟ์สดวันแรกอะที่เพจคนตามล้านกว่าคนนะ ผมขายของได้กี่บาทรู้ไหมครับ สามร้อย สามวันแรกขายของได้วันสามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วผมก็เลยปรึกษาอาจารย์ ซึ่งผมก็จะมีสินแสมีอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือ แล้วท่านก็จะดูแลดวง ดูแลให้คำแนะนำต่างๆอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ไปเจอกับแกปุ๊บ แกก็เลยบอกว่า อ่ะ ค้าขายใช่ไหม ถ้างั้นเอาสิ่งนี้ไป อาจารย์ก็เลยยื่นสิ่งนี้ให้ นั่นคือปีเสีย องค์แรกในชีวิต เราไม่เคยบูชาปีเสีย แต่ก็อ่ะโอเค อย่างน้อยก็เป็นที่พึ่งทางใจ ทุกคนเชื่อไหมครับ ทันทีที่ผมบูชาสัปดาห์แรก มันกระโดดไปแบบจากหลักร้อยหลักพันเนี่ย มันกระโดดเป็นหลักแสนหลักล้านในสัปดาห์แรก สัปดาห์เดียวนะ ขึ้นสัปดาห์ที่สองผม ผมอินมากอะ ผมอินกับปีเสียคือแบบ เฮ้ย ขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งมันอาจจะเป็นแบบด้วยได้กำลังใจมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครอง แล้วก็มาเสริมเรื่องเงินเรื่องทองด้วยปีเสียอีกอะไรเงี้ย ผมคิดของผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คือมันเหมือนเป็นจังหวะที่ดีครับ คือทุกอย่างมันดีขึ้นมาก ก็จะมีหลายคนถามว่า โอ้ทำไมพี่เป่งปังจังอะไลฟ์สดแป๊บเดียวแบบยอดขนาดนี้ แล้วแบบทุกอย่างมันง่าย มันลื่น แล้วมันดีมากเนี่ย ทำไมขนาดนี้ ก็ ก็เลยแบบอ่ะ ก็ได้มาจากอาจารย์ ก็เล่าให้ฟัง หลายคนก็เลยอยากได้ คนที่ได้ไปในรอบแรกเนี่ย คือมันก็เสริมความเชื่อของเราไปอีก หลายคน inbox เข้ามา ขายของดีแบบไม่เคยขายของดีก็ขายดีขนาดนี้ แบบขายของดีได้โชคได้ลาภอะไรเงี้ย เราก็ดีใจ แล้วก็มีความสุขที่ทุกคนได้ในสิ่งที่อยากได้จากสิ่งที่เราแนะนำอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็แบบอินมาก เดี๋ยวอาจารย์กำลังทำรุ่นต่อไป กำลังรออยู่ <laughs> กำลังรออยู่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสิ่งที่ผมกราบไหว้ให้ความเชื่อมาโดยตลอด ทั้งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ องค์เทพทุกพระองค์ เราก็จะเคารพศรัทธาปฏิบัติ พูดดีคิดดีทำดี แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ อันนี้เป็นพญาครุฑจากหลวงพ่อหลวงพ่อวราครับ องค์นี้ได้มาจากวัดแขกสีลมครับ คือวันนั้นเราเป็นครั้งแรกที่เราไปวัดแขก แล้วเราก็ไปเจอองค์ท่านแล้วเหลือท่านเหลือมีแค่องค์เดียวองค์สุดท้าย ทีเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า อม มองไปแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกชอบองค์ท่านจังเลย แล้วเราก็บูชาท่านมาพร้อมกับพระแม่อุมาเทวีด้วยนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เรากราบไหว้ท่านขอพรท่านเนี่ย มันเป็นการที่แบบเรียกสติเราด้วย นอกจากความพยายามของผมนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านปกปักรักษาและอำนวยอวยพรเนี่ย ผมเป็นคนโชคดีที่ ทุกคนที่อยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นคนในบ้านนะครับลูกหลานทุกคนเนี่ยแฟนเนี่ยแล้วก็รวมถึง พนักงานในบริษัททุกคน ไม่ยอมสู้ข้างๆผม มันทำให้เราเจอวิกฤตในระยะเวลาที่แบบไม่ได้ยาวนานมากแล้วเราก็สามารถฟื้นขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่ง ในทุกๆวันพระผมก็จะ ถวายเป็นพวงมาลัยคือก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคือสำหรับหลายๆคนเนี่ยก็จะมองว่าการไหว้เทพเนี่ยเราต้องถวายนมผลไม้ทุกอย่างอยู่บ่อยๆแต่ส่วนตัวผมแล้วผมมีความรู้สึกว่าเทพทุกพระองค์ท่านท่านไม่ได้มาติดอะไรกับที่เป็นอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรมากขนาดนั้นสิ่งที่ท่านอยากให้มนุษย์ทุกคน ได้ก็คือการทำและปฏิบัติดีมีสติปัญญาแค่นั้นเอง องค์นี้ก็ได้มาจากวัดสมานฉะเชิงเทราเนาะ ตึ๊บ พี่อยู่ตรงไหนล่ะครับ โอเคเดี๋ยวผมรออยู่หน้าบ้านนะครับพี่ มาแล้วตื่นเต้นมากเลยอ่ะ หนึ่งปีกว่าเกือบสองปีเลย เขาบอกประมาณห้านาทีจะมาถึงครับ นั่งรอกัน ในการผ่านกำแพง เมื่อเช้าสอนลูกพาลูก เรียนหนังสือก็ไม่ค่อยรู้เรื่องตื่นเต้นหัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ขอข้างในเลยครับ ตื่นเต้นมากเลย ระวังนะครับ ยกพระเจ้า อือ สวยมาก
เดี๋ยวเอาไปเลยค่อยๆเอาค่อยเออ ขยับไป โอเคใส่สำเนียงไว้ก็ได้เดี๋ยวจะได้ออก อือ
สวยมากเลยอ่ะ มาเข้ามาโอ้สาวพม่าที่แท้จริงเลยเนาะ นี่ก็จะเป็นกิจวัตรประจำวันของผมที่เป็นวันพระนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกมีความสุขมากๆที่องค์ท่านมาถึงผมสักทีหนึ่งหลังจากที่รอคอยมาค่อนข้างนานมากนะครับ ก็ท้ายสุดแล้วผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็น คุณพระศรีรัตนตรัยหรือเทพองค์ใดก็ตาม ทุกท่านอยากให้เราทุกคนเป็นคนที่ดีขึ้นเจริญขึ้นพัฒนาขึ้นแต่ท้ายสุดแล้วคำว่าเจริญมันต้องเจริญจากวิธีคิดสติปัญญาและการมีสติในการใช้ชีวิตของเราก็ร่วมอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยในทุกคนนะครับ สวัสดีครับ